สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันที่ 5 สิงหาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ราคาทองคำระหว่างวันแกว่งตัวกรอบแคบระหว่างบริเวณ 1,931 ดอลลาร์ถึง 1,937 ดอลลาร์โดยยังคงได้รับแรงกดดันจากการเคลื่อนไหวระดับสูงของค่าเงินดอลลาร์และการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหลังการเปิดเผยข้อมูลบ่งชี้ถึงการชะลอตัวทางเศรษฐกิจสหรัฐและการแข็งค่าของเงินปอนด์หลังธนาคารกลางอังกฤษ BOE ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสู่ระดับ 5.25% แต่ระดับสูงสุดในรอบ 15 ปี ด้านกระทรวงการคลังของรัสเซียแถลงว่า รัสเซียวางแผนที่จะกลับมาซื้อทองคำเข้าทุนสำรองอีกครั้งขณะที่นักลงทุนจับตาข้อมูลตลาดแรงงานสหรัฐซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยชี้นำแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐ หากชะลอตัวลงตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์จะเพิ่มความเป็นไปได้ที่สหรัฐจะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยปัจจัยที่กล่าวจะส่งเสริมให้ธนาคารกลางสหรัฐเฟดยุติวงจรการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระยะอันใกล้กดดันดอลลาร์หนุนทองคำกลับกันหากข้อมูลตลาดแรงงานยังคงแข็งแกร่งกว่าคาดการณ์จะหนุนค่าเงินดอลลาร์กดดันทองคำด้านเงินบาทอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องจากความไม่แน่นอนทางการเมืองแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,930 ดอลลาร์และ 1,915 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,900 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 1,950 ดอลลาร์และ 1,960 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,970 ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าที่ 5 สิงหาคมปี 2566 อ้างอิงราคาของวันที่ 4 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำครั้งเดียวทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 31,700 บาทขายออก 31,800 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 31,123 บาท 48 สตางค์ขายออก 32,300 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ สรุปรวมของวันที่ 4 ราคาเป็นบวกไปที่ 50 บาทแม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ